โห กระตุกนิดนึง มีกระตุกนิดหน่อยนะ <coughs> ก็ละ ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้กันเลยนะครับผม คลิปนี้เรามาอยู่กับเกม Snow Base Containment Zone นะครับ ก็ อุ๊ย ตัวหนังสือบัง เราจะมาสุ่มตัวละครของMiyabiกัน ตัวละครที่เราคอย ซึ่ง เป็นการสุ่มวัดดวง เพราะถ้าผมจำไม่ผิดนะ รอบที่แล้วที่ผมสุ่มไปอะ โอ้ไม่ใช่นี่หว่าประวัติอยู่ตรงไหนเนี่ย เขาดูประวัติยังไงอะ <laughs> ไม่รู้ที่ดู แต่ก็ช่างมัน ก็คือพูดง่ายคือรอบนี้ รอบที่แล้วที่ผมสุ่มไปอะ ผมได้ตัวละครอย่างซีซ่ามา ก็รอบนี้ก็จะมาสุ่มตัวนี้ ซึ่งไม่มีการันตีนะครับ ผมก็เลยตั้งชื่อคอนเทนต์นี้ว่าสุ่มวัดดวง เพราะว่าไม่มีการตีเลย สุ่มแบบเนี้ย สามสิบเจ็ด ครั้งคือได้แน่ๆ S แรง S หนึ่งตัว แต่ไม่รู้จะหลุดหรือเปล่า มาลองดูกันดีกว่า สิบ ครั้งแรก สิบ ครั้งแรกก็ทองหรือเปล่า เปล่า โอเค ได้ A มาตัวเดียว สุดยอดมาก เป็นอาวุธเหรอ ดูดีของอัน ทองมาไหม โอเค ไม่ได้ทอง ได้มา ได้ A มา สองตัว ถือว่าน้อยหรือเปล่าไม่รู้ ตัวนี้มีครบแล้ว โอเค ผมจะสุ่มอีก เดี๋ยวนะ ขอไปนี้ก่อน ผมจะสุ่มอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็จะกดทีละครั้งเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันสั้นเกินไป มา สิบครั้ง ทองหรือเปล่า อุ๊ย มีบิมาไหม มีบิมาไหม โอ้ อันนี้ B อยู่ B อยู่ ยัง B อยู่ ยัง B อยู่ <laughs> อ้าว ยังไม่มาเว้ย เฮ้ย เอ้า มาแน่ ไม่ใช่วะ รอบนี้แหละ อัน อันนี้ A อันนี้ A โอ้ ตกใจ ตกใจ อันนี้สิ ตกใจของแท้ ทำไม Miyabi กู โอ้โห โอ้โห อะไรวะเนี่ย อื้อหือ รออีกยาวๆครับผม เดี๋ยวนะ ไหน ลองวัดดวงอีกรอบดิ โอเค อันนี้ไม่ได้ทอง อุ้ย จะได้ A มาวะ ไหนวัดดวงอีก เผื่อหลุดได้ โอเค ไม่ได้ กดข้ามไปเลย ได้ B มา ไหนอีกรอบดิ โอเค ไม่ได้ทองอีกแล้ว ได้ B อีกห้าครั้ง อันนี้ก็ธรรมดา ได้ B ได้ B สามครั้งสุดท้าย จะหลุดมาไหม โอเค ไม่มา ขออีกรอบเถอะ ข้ามมาเลย ได้ B โอ้ รอบท้าย โอเค ได้ B อีกรอบ นั่นไง โอเค สรุปคือไม่ได้นะ ก็หลุดเป็นตัว เอ่อ หลุดเป็นตัวละครนี้มา ชื่ออะไรวะ จำ อ่านภาษาอังกฤษไม่ออก ก็เป็นตัวที่ละครที่ผมเล่นอยู่นะ ได้ตัวละครนี้มาหนึ่งตัว กับตัวละครนี้ อีกหนึ่งตัว แล้วก็ได้น้องยักษ์ฟ้า เอาจริงผมก็ สี่หกแล้วอะ ไม่ได้อัพเลย ยังไงก็ต้องได้นะ ตัวละครนี้ ยังไงก็ต้องได้บอกเลย เดี๋ยวขอไปเก็บเพิ่มก่อน อ๋อ ได้ตัวนี้ด้วยนะ หนึ่งตัว เอานะครับผม ก็ตามชื่อคอนเทนต์เลย สุ่มวัดดวง สรุปคือไม่ได้นะครับผม โอ้โห เสียดายอยู่ แต่ยังไงผมก็จะเอาให้ได้อะ แต่ว่าไม่ได้อัดคลิปนะ เพราะว่าคือมันเก็บไม่อยู่อะ ใช้คำนี้ดีกว่า คือผมเก็บไม่ค่อยอยู่นะ ไอ้เพชรเนี่ย ก็เลยจะสุ่มแบบ แบบสุ่มไปเรื่อย กด กดเล่นทีละโล สองโล ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จบไว้เพียงเท่านี้ คือ เดี๋ยวไว้มาลุ้นเทพไฟด้วยกันนะครับ ไปละ